Let the darkness take control.
โอเคครับพ่อสมซัสแนลและตอนนี้อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh Master Duel วันนี้ ผมไม่ได้อัดแต่เมื่อกี้บอกว่าเจอศึกหนักเหลือเกิน เมื่อกี้เลยเพิ่งเล่นเมื่อกี้แล้วเห็นละ มันร้ายแรงมากตานี้ ตอนแรกผมก็ไม่นึกว่า มันเป็นเด็กอะไรวะ เด็กซิงโคอย่างผมนี่แบบว่าแบบนิดนึง เห็นนั่นมันตอนแรกก็นึกเอ๊ะมันตัวอะไรวะ มันไม่เรียกตัวโจมตีด้วยนะ แล้วมันก็จบ turn อยู่แค่นั้น แล้วก็ มีอยู่แค่นั้น แล้วผมก็เอะใจ เอ๊ะ ทำไมเอฟเฟกต์มันไม่การ์ดกับดักมันไม่ทำงานสักทีวะ เอะใจมาตั้งนาน เป็นไงล่ะ เป็นกันลำที่ดี ลำสวย ลำสวยทุกคน ดูกันลำของผมซะดีๆ แล้วแต่ก็จะเห็นว่า มาอย่างนี้ มันได้เหรอวะ ผมตอนนี้ผมกะ ตอนนี้ผมกะ ตอนนี้น่าจะถ้าเกิดเอาการ์ดของ ไอ้สตาร์รี่วาริเออร์ น่าจะทำลายการ์ดไอ้มังกรบูไอโค้ดแม็กดากอนได้ แต่ที่ไหนได้ มันทำได้แค่ตัวเดียว ต่อจากนั้นผมก็ โอ้โห แล้วก็ลำแต่ออกไปเลยครับ เพื่อ อัญเชิญ อันนี้ผมกะ เอาฟอร์มูล่าซิงโคแล้วกับ ไอ้จูนิ่ง เวฟนี้เพื่อจะจั่วได้หนึ่งใบ หวังการจั่วโดยเฉพาะอันนี้ แล้วมันก็จั่วได้จริงๆ นี่ เป็นไงล่ะ ผมจั่วแบบมั่นใจในเด็กตัวเองเหลือเกิน แล้วสุดท้าย นั่นแหละ มั่นใจในเด็กตัวเองจัด อัญเชิญ สตาร์ดัสมาอย่างดี ตัวโปรดอย่างละตัวโปรดตัวนี้ยังอยู่ นี่ ก็ไปสิครับ รออะไร นั่นแหละครับ นั่นคือจุดจบของ อีกฝ่ายนะครับ ดู ผมอยากมันคงไม่จบหรอก ผมก็เลยเอาไอ้นี่มาใช่ไหม แล้วก็จบเทิร์น แล้วอีกฝ่ายก็กดยอมแพ้ทันที เป็นอะไรที่ ไม่น่าได้ แต่มันก็ได้ ต่อไป แล้วตอนนี้ คุณก็ได้อยู่กับช่วงที่สอง ช่วงที่สองอันนี้ จู่ๆก็ใช้มันกดยอมแพ้กันอีกแล้ว จู่ๆ แหม ดูดิโอ้ ตอนแรกผมก็ไม่คิดอะไรอ่ะ มันก็เจอแล้วไซเบอร์อะ เจอไซเบอร์คงไม่เจออะไรมากมายกว่านั้นนะ เขามาแบบมาอย่างดีเลยโอ้โหแบบ มาอย่างโหด ผมก็รำต่อไปสิครับ ต้องดูฉาก ผมกะจะทำลายไปใช่ แล้วก็บอกว่า เนี่ย นี่เป็นไงแล้วสตาร์ทัสก็มาเหมือนเดิมแล้วอีกฝ่ายก็ กะ มันคงไม่มีอะไรเสริมหรอก แม่ เนี่ยแล้วอีกฝ่ายโอ้โหอันนี้จุดเป็นพลิกผันมาก แม่ โอ้ แล้วประเด็นคือแบบ เขามาแบบลำอย่างสวย แม่ ดูดิดู มันทำ แม่ ผมตอนแรกผมนึกว่าตายละเห็นมันคาย นะมาอีกแล้วนะ ผมก็แล้วมันกด แล้วกะจะเรียกมาต่อ แล้วมันก็กดยอมแพ้ผมงงมากเลยฉากนี้ งงสุดๆ งงเกินไป ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็กดไลค์แล้วอย่าลืม กดติดตามผมด้วยนะครับ เซโนระ ตาดา
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, hate on that. I don't play both sides, don't need no cap. I'ma ride or die.